คนนี้ไงครับเมียอีกคนที่ผมขอมีเพิ่ม
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา
ตามสบายนะจ๊ะ ที่เนี่ยเราอยู่กันแบบครอบครัว
ผมเห็นคุณรับนิ้งได้ผมก็ดีใจ
ฉันอยากให้คุณมีเมียเพิ่มแค่คนเดียวนะ
พอดีผมมีธุระต่อฝากดูแลนิ้งเขาด้วยนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวทางนี้พี่ดูแลเองจ้ะ ไป เดี๋ยวพี่จะพาไปดูห้องของนิ้งที่พี่เตรียมไว้ให้ นี่ห้องนอนของเธอนะ เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วอะเดินลงไปหาฉันข้างล่างด้วย
ได้ค่ะ
มาแล้วเหรอ
ค่ะ
นั่งก่อนสิ เดี๋ยว นั่งข้างล่าง ไม่ได้นั่งเทียบเท่าฉัน
ขอโทษค่ะ
อย่าคิดมาเทียบรัศมีเมียหลวงอย่างฉัน
ฉันไม่กล้าเทียบกับพี่หรอกค่ะ ที่ฉันมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าฉันรักเน็ต
ก็ดี ที่รู้ว่าตัวเองอะอยู่ในฐานะไหน และเดี๋ยวก็ไปกวาดบ้านถูบ้านให้เรียบร้อยล่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว และไม่ต้องบอกเน็ตนะ ว่าฉันให้เธอทำอะไรอ่ะ
ค่ะ
คอยดูนะ ฉันจะทำให้แกอยู่ที่นี่ไม่ได้ อุ๊ย ขอโทษนะ ฉันมองไม่เห็นนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ บันไดอ่ะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ เดี๋ยวไปจัดการให้เรียบร้อยด้วย นางคนใช้
ค่ะ
นิ้ง นิ้ง ขึ้นมาหาฉันหน่อยสิ นิ้ง อีนิ้ง ได้ยินไหมเนี่ย
มาแล้วค่ะพี่ตุ๊กตา จะให้นิ้งทำอะไรคะ
พอดีฉันเมื่อยเนี่ย นวดให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ
นวดดีๆสิ ตรงนั้นแหละ นวดดีๆ นวดอีกนิด โอ๊ยอีนิ้งฉันเจ็บ แบบนี้น่ะเหรอ จะมาเป็นเมียเน็ต ฉันว่า แกก็คงเป็นได้แค่อีกต่ำเท่านั้นแหละ
พี่ตุ๊กตาคะ ฉันมาอยู่ที่นี่ยังไม่ถึงวัน พี่ก็ใช้ฉันอย่างกับทาส พี่ดูละครมากไปเปล่าคะ
ปากดีนักนะ แกกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ
แกกล้าตบฉันเหรอ ก็เออสิวะ อย่าคิดว่าฉันเป็นเมียน้อยแล้วจะไม่มีมือมีตีนนะ ที่ฉันยอมอ่ะ ก็เพราะเห็นว่าป้าแก่แค่นั้นแหละ
หยุด เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ตุ๊กตา
ก็น้องนิ้งสิคะมาหาเรื่องพี่อะพี่อุตส่าห์ให้นิ้งมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา แต่นิ้งก็
นิ้งทำไมคุณถึงไม่เคารพพี่ตุ๊กตา
ฉันเคารพคนที่ควรเคารพ ฉันก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหากับพี่เขาหรอกค่ะ แต่นี่เขาใช้นิ้งสารพัด แกล้งนิ้งทุกอย่าง
จริงเหรอครับพี่ตุ๊กตา
ถ้าพี่คิดจะให้ผัวพี่มีเมียเพิ่ม พี่ก็ต้องดีกับเขาทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง ไม่ใช่มากลั่นแกล้งกันแบบนี้ เราพอกันแค่นี้เหอะเน็ต ฉันคิดว่าฉันมีค่าพอที่จะเลือกใช้ชีวิต แล้วก็เชิญคุณไปอยู่กับเมียแก่ๆของคุณที่สบายใจเถอะค่ะ
นิ้ง นิ้ง
เน็ตหยุด เน็ตอย่าไปไหนนะ ถ้าเน็ตไปนะ เน็ตจะไม่ได้อะไรจากพี่สักอย่างเดียว
ครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ